รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
อุปกรณ์จดเมนูเป็นไงคุณผู้ชมปากกาบัตรคิว เคยมากินอย่างร้านนี้ แน่นเอียดเครียด แต่พอกินปุ๊บหายเลยคลายเครียดนะครับ โอ้โห หวานฉ่ำเย็นชื่นใจนะฮะแต่ตอนนี้เราไปดูของกินแถวโซนตลาดท่าดินแดงกันก่อน มีอะไรน่าสนใจเยอะเลยแล้วเดี๋ยวค่อยแวะมากินของหวานกันนะจ๊ะ
ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ 2 บาท ใช้แลกซื้อสินค้า EPP ขึ้นชื่อว่าท่าดินแดงก็ลือเรื่องของกินหลายร้าน เรียกได้ว่ามาแล้วไม่อดแน่นอน เริ่มด้วยขาหมู IMF กันเลยครับ คนต่อคิวเพียบ มีทั้งขาหมู ขากิ จะสั่งเป็นขาไปทานที่บ้านก็ได้ อันนี้แล้วแต่ฐานะ หรือจะสั่งเป็นจานที่ร้านก็ตามสะดวกเลยแล้วกันนะครับ ต่อด้วยหมูสเต๊ะเจ้าอร่อย ที่นี่เขามีถึง 2 เจ้าติดกันเลย จะร้านตีหรือโอกีก็ตัดสินใจเลือกตามใจชอบ ไม่ใกล้ไม่ไกลก็มีอีกร้านครับ เจ๊หนู หมูกรอบ รสชาติอร่อย น่ากินไม่แพ้กัน แต่สำหรับสายหวานไม่ควรพลาดที่จะแวะร้านนี้ คนรอคิวเยอะมาก จะเยอะอะไรปานนั้นอ้าววันนี้จะได้ชิมหรือเปล่า ไปลองดูกันหน่อยเซ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ทำมือเป็นระวิงเลยเนาะ
ค่ะ
อย่าตกใจนะเห็นลากบะหมี่เข้าถุงเนี่ยร้านนี้ไม่ได้ขายบะหมี่เกี๊ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาขายเป็นพวกของหวานของที่กินชื่นใจตอนหน้าร้อนใช่ไหม
จ้า
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ก็30 กว่าปีแล้วค่ะ
30 กว่าปีถ้าเกิดเวลาจะมากินร้านนี้ต้องทำไงเจ๊สมศรี
ซึ่งไป ก็โทรมาจองล่วงหน้าได้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเดินไปเดินมาอยากจะกินเห็นมีตะกร้ากับปากกาใช่ไหม
ก็ให้จดคิวก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวจะ จัด
ต้องจดคิวก่อนใช่ไหม
แล้วจะเรียงตามคิวให้ค่ะ
เอาแล้วคนถ้ามาใหม่จะรู้ได้ไงว่าที่นี่มีเมนูอะไรบ้าง
อ๋อมีค่ะรู้ค่ะ
อ๋อเขารู้กันอยู่แล้ว
<laughs> เขารู้กันค่ะ
ร้านเนี้ยผมบอกนะคุณผู้ชมเมนูอย่างเงี้ยหากินยากมากแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือ
บะหมี่หวานค่ะ
บะหมี่หวานแล้วมีเย็นกับร้อนใช่ไหม
มีค่ะมีร้อน
บะหมี่เราไม่เหมือนบะหมี่เกี๊ยวทั่วไปไงอ่ะ
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนของเราจะเน้นไข่ค่ะมันจะเหนียวนุ่มค่ะ
อ๋อมันจะเหนียวนุ่มเพื่อมาทำเป็นของหวาน
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวนี่มันจะแข็งกระด้าง
ถ้าก๋วยเตี๋ยวแข็งกระด้างเนี่ยจะต้องเหนียวนุ่มต้องสั่งทำพิเศษ
ค่ะ จ้าจ้า
มีร้อนมีเย็นใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะ
เมนูที่ร้านมีอะไรบ้างฮะ
ก็มีเป็นโบ๊กเกี้ยทุกอย่างก็ได้จะเลือกก็ได้ค่ะ
โบ๊กเกี้ยจะเลือกก็ได้จะ
อะไรอะไรไม่เอาก็เน้นไปได้
เครื่องวันหนึ่งมีกี่อย่าง
ก็มีประมาณ15อย่างมีข้าวโพดเฉาก๊วยถั่วแดงลูกชิดมันค่ะมะพร้าวขนุนข้าวต้มน้ำวุ้นแล้วก็วุ้นแห้วลูกบัว
แต่ที่ผมเห็นเนี่ยคืออันเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีเนาะ
ค่ะ ค่ะเราจะสั่งทำพิเศษเอาตัวเล็กๆมันจะได้เหนียวนุ่มค่ะ
โอ้โหขนุนนี่ประทานโทษคุณผู้ชมไม่ใช่มาให้เซี่ยวๆนะให้อย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เจ๊มีชื่อร้านไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าฉายาทีนี้เขาเรียกเราว่าอะไร
คือโบ๊กเกี้ยท่าดินแดง
โบ๊กเกี้ยท่าดินแดงนะโบ๊กเกี้ยที่อร่อยนี่จะต้องมีน้ำอะไรบ้าง
ค่ะ มีแต่น้ำเชื่อมค่ะของที่ร้านจะเป็นน้ำเชื่อมอย่าง
อ๋อร้านมีน้ำเชื่อมแล้วบะหมี่นี่ต้องมีการดับเพลิงแบบนี้ทุกครั้ง
ทุกครั้ง มันน้ำมันร้อนหยิบไม่ไหวค่ะ
อ๋อหยิบไม่ไหวโบ๊กเกี้ยต้องมีเส้นเหมือนลอดช่องสีขาวอย่างนี้เนาะ
นี่ตัวคือตัวโบ๊กเกี้ยค่ะนี่ตัวเอกเลยค่ะ
แล้วบางร้านมันจะเห็นแป้งกลมแป้งยาว
แต่ที่ร้านจะเป็นแบบนี้อย่างเดียวค่ะ
แป้งกรอบ อย่างนี้คือถ้วยเท่าไหร่
30 บาทค่ะ
ทุกถ้วย30 บาทหมดเหรอ
30 บาทหมดเลยค่ะ
แล้วมีพิเศษอะไรไหม
มีพิเศษ35ค่ะ
พิเศษ 35แล้วถ้าเกิดเป็นหมี่ร้อนอ่ะ
ค่ะ ก็30เหมือนกัน
หมี่ร้อน30
เป็นโบ๊กเกี้ยร้อนก็มีค่ะใส่น้ำขิงให้ค่ะ
เหรอ อะไรที่ขายดีที่สุดในร้าน
เย็นค่ะทุกอย่างหมด
เย็นใช่ไหมแล้วหมี่ร้อนก็ใส่เครื่องพวกนี้เหรอครับ
ได้ใส่ได้บางอย่างเท่านั้นค่ะใส่ได้ไม่กี่อย่างคือว่า
อะไรที่ไม่ควรใส่ในหมี่ร้อน
แช่น้ำแข็งเราจะไม่ใส่ให้ค่ะ
ขายวันไหนถึงวันไหนบ้างครับเนี่ย
ก็หยุดประจำหยุดบ่อย <laughs> คือหยุดนี่คือไปรับงานข้างนอก
นะฮะ ถ้าวันไหนเจ๊ไม่อยู่บ้านคือ
แบบอีเวนต์
ไปอีเวนต์ <laughs> เอาละคุณผู้ชมถ้าอยากจะทานนะต้องโทรมาจองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดวันไหนไม่รู้
<laughs> หยุด
โทรมาถามเอง
เดี๋ยวก่อนมาให้โทรมาถามก่อนค่ะ
วันไหนอยากจะหยุดก็แล้วแต่อารมณ์ย้ายจากของคาวมาของหวานบ้างนะอันนี้เป็นแบบร้อนเวลาเป็นแบบร้อนเนี่ยหมี่เขาจะใส่น้ำขิง หวานร้อนแรงรู้จักไหมมันจะเป็นแบบร้อนนะคือซดไปเนี่ยโอ้โหตื่นเลยคนไหนที่ยังชีวิตนี้ยังไม่เคยกินหมี่ร้อนหมี่เย็นนะลองมากินดูแล้วคุณจะได้อีกรสชาติหนึ่งที่มันแบบว่า มันเป็นของโบราณที่แบบเขาคิดมาได้ดีอ่ะ ในอดีตจะกินได้ก็แถวเยาวราชแต่เยาวราชเนี่ยเส้นมันจะใหญ่กว่านี้นะเส้นมันจะอ้วนกว่านี้ ที่ดีที่สุดก็คือมีหมี่แล้วก็มีเส้นโบ๊กเกี้ยเนี่ยที่มันแบบเหนียวนุ่มหนุบหนับส่วนตัวประกอบอื่นๆเนี่ยเราเคยกินหมดแล้วเดี๋ยวว่าพวกตัวหมี่ตัวอะไรเนี่ยที่จะมาเป็นหมี่เย็นหมี่ร้อนเนี่ยมันหากินยากนะชอบร้านนี้ก็คือว่าเป็นน้ำขิง คราวนี้มาเย็นบ้างเป็นน้ำเชื่อมผมบอกเลยอากาศร้อนๆแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยนะฮะเวลาเรากินหมี่เย็นเมืองไทยเนี่ยนะที่เป็นของคนจีนโบราณเราก็จะกินแบบเนี้ยแต่ถ้าเราไปกินของญี่ปุ่นก็จะจิ้มซีอิ๊ว เค็มๆซึคิเมนอะไรพวกนี้ โอ้โห ชื่นใจ อันนี้ก็จะสั่งทำเป็นหมี่ที่มีก็เรียกส่วนผสมที่เป็นไข่มากกว่ามันก็เลยจะเหนียวนุ่มกว่าแล้วพอมาเป็นของหวานนี่มันโอ้โห คิวยาวมากอยากจะบอกคนกินว่าไง
ก็อย่างต่ำก็ครึ่งชั่วโมง
อย่างต่ำครึ่งชั่วโมงนะก็รอนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดคุณอยากคลายร้อนได้ของอร่อยมารับประทานนะฮะ
ค่ะ แต่ส่วนมากลูกค้าจะรู้ค่ะว่ามานี่ร้านนี้ต้องรอนานอยู่แล้วค่ะ
ต้องรอนานอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วนะวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์แห่งความอร่อยให้
อ่า ขอบ
แล้วก็ยังมีบรรจุภัณฑ์กล่องอาหารและ food liner จาก EPP มอบให้อีกด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สูตรประจำตระกูลครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยขี่จักรยานหาตะกร้ามาขนของเลย <laughs> เพราะว่าวันนี้นะครับคนที่จะบอกรายการกับเราเนี่ยเขายอมเปิดเผยสูตรความอร่อยนั่นก็คือแหนมปีกไก่ทอดโอ้ยคุณผู้ชมปีกไก่มาเป็นแหนมได้ยังไงเดี๋ยวต้องติดตามชมนะครับวันนี้ห้ามพลาดเลยปกติแม่ก็ทำขายตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วเพราะว่าเขาสูงอายุแล้วนะครับก็เลยมาเปิดสูตรให้รายการเราเดี๋ยวไปดูนะครับสูตรประจำตระกูลไปจอดรถเลย
ช่วงสูตรประจำตระกูล
สวัสดีครับแม่หมู
สวัสดีค่ะ
อุ้ยวันนี้ตั้งใจมาดูสูตรเลยเนี่ยได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแล้ว
ค่ะ ค่ะ ปล่อยเต็มที่เลยค่ะ ปล่อยหมดเลย
ปล่อยหมดเลยเมื่อก่อนขายเป็นไงขายดีมากเลย
ค่ะ ขายดีมากค่ะ
เหรอฮะวันกิโล
100 โลค่ะ
วันเป็น100 โล แล้ววิธีการทำเนี่ยนานไหมกว่าจะเป็นแหนมอ่ะ
วันเดียวค่ะวันเดียวค่ะวันเดียว
วันเดียวเองเหรอ อ๋อแล้วสิคุณผู้ชม
<chuckles>
ดูตอนนี้ไปเนี่ยอาจจะได้อาชีพเลยก็ได้นะมาดูส่วนผสมดีกว่ามีอะไรบ้างครับปีกไก่
ค่ะ ค่ะ ปีกไก่
นะฮะ
เกลือ
เกลือ
ชูรสน้ำตาลใส่พริกไทยป่น
ชูรสน้ำตาล พริกไทยต้องเป็นเม็ดเนาะแล้วเอามาบุบเนาะเอามาบุบนี่พริกไทยต้องใช้ยี่ห้อนี้ด้วยนะง่วนสุนเนี่ยหอม
ตามือค่ะ ค่ะ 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 หอม
แล้วก็มีกระเทียม
กระเทียม
นะฮะตะไคร้
ไข่ใบมะ
อันนี้ไว้ทอด
ใบทอดกบหน้า
ไว้แหนมไว้แหนม
ค่ะไว้แหนมค่ะ
ไว้กบหน้าใช่ไหม
ก็ถ้าเป็นแหนมก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ มีอยู่แค่นี้
เอาแล้วนี่อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียว
ค่ะ นึ่งสุกแล้ว
ข้าวเหนียวที่กินกับส้มตำเนี่ยเหรอ
ค่ะ
นึ่งสุกแล้ว
นึ่งสุกแล้ว
อ๋อ แล้วอันนี้
อันนี้ก็ทอดไว้ทอดโรยกบหน้า
อ๋อนะเริ่มต้นเรามาดูนะ
เริ่มต้นเรา
ปีกไก่นี่ก็ไปสับล้างให้สะอาดใส่เกลือไปเลย
ก็ใส่เกลือ เกลือเลยค่ะ
ปั๊บเกลือนี่ก็ประมาณถ้าดูแล้ว2
ก่อน
ช้อนโต๊ะไก่นี่กี่โลแม่
ไก่2.5 โล
2 โลครึ่งนะแม่แล้วถ้าไม่เป็นปีกเป็นน่องอะไรได้ไหม
ค่ะ ได้หมูสันคอหมู3 ชั้นได้หมดค่ะ
แล้วแต่ฐานะ
ค่ะ
ถ้าเกิดรวยหน่อยก็เป็นซี่โครงเป็นอะไรก็ได้ถ้าเกิดว่าเราธรรมดาก็ปีกไก่
ค่ะ ก็ใส่
ผงนัว
ค่ะผงนัว
ใส่ผงนัวลงไป
หน่อยหนึ่ง
น้ำตาลทราย
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
ช้อนโต๊ะหนึ่งแล้วก็พริกไทยดำเอาพริกไทยเม็ดขอไปพริกไทยเม็ด
ค่ะพริกไทยเม็ดค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ไปบุบแล้วแล้วก็ขยำแบบนี้แหละ ผมว่ามันอร่อยเพราะรสมือแม่หรือเปล่า
รส <chuckles>
ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหม
<chuckles>
หุ่นอย่างเงี้ยทำอะไรก็อร่อย
จ้ะ จ้ะใส่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมทีนี้
ใส่กระเทียมลงไป
เท่าเยอะเท่าไหร่ก็อร่อยเท่านั้น ถ้าไม่ใส่ข้าวก็เป็นไก่สมุนไพรได้
อ๋อถ้าเราไม่ใส่ข้าวก็ได้
ค่ะ
แม่แล้วเวลาทอดไปข้าวมันยังอยู่เปล่า
ไม่อยู่บางทีก็เปื่อยไปหมด
อ๋อมันเปื่อยหายไปหมดเลยเอ้าแล้วทีนี้มันอย่างนี้มันเป็นแหนมแล้วเหรอแค่เนี้ย
ค่ะ ค้างคืนได้1 คืนเป็นแหนมค่ะ
อ๋อค้างไว้1 คืน
ค่ะ
แล้วเวลาค้างนี่ก็ไปแช่เย็นเงี้ยเหรอ
ไม่แช่ค่ะ
ไม่แช่
ไว้ข้างนอก
อ๋อไว้ข้างนอกใช่ไหม
ค่ะ พอทำเสร็จก็ใส่ถุง ค่ะ
เก็บไว้1 วันเจ้าจะได้รับความอร่อยแน่นอน
ก็ทีนี้ก็
ผูกเลยนะแม่
ผูกมัดแน่น
เวลาผูกตรงนั้นแน่นขนาดไหน
ๆเข้ามุม
อ๋อต้องเข้ามุมด้วย
มันถ้าเราทำแหนมต้องแน่นค่ะ
ต้องแน่นใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อนี่ อ๋อถ้าจะให้มันเป็นแหนมต้องอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อนี่คุณผู้ชมนี่อย่างนี้
ค่ะ
นี่อย่างนี้เลย ปึ๊กๆอย่างนี้เลยนะ
ค่ะแน่นๆค่ะ
แล้ว ก็ทิ้งไว้1 วัน 1 คืนเสร็จแล้วก็มาทอดใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราตามแม่ไปทอดเลยดีกว่าตอนนี้กล้องก็พร้อมทุกอย่างเราจะเตรียมถ่ายทอดสดแล้วเชิญแม่เลยฮะ
จ้ะ พร
นี่พริกทอดลงก่อนแห้งลงไปก่อนพริกนี่ไม่ต้องทอดอะไรคุณผู้ชมมันแค่มาโรยๆแต่งตกแต่งเท่านั้นนะแม่นะ
ิกแห้งก่อน จ้ะ
แค่โรยๆสวยๆอ่ะเอาก็ทอดเอาหอมหอมพอ สะเด็ดน้ำมันไว้
อันนี้ก็กระเด็นหน่อยนึง
เอานี่ใบมะกรูดใบมะกรูดเอาพององอไปไม่งองอใช่ไหม
ค่ะ
งองอกรอบๆพอ คราวนี้เรามาตะไคร้ทอดตะไคร้เนาะ เคล็ดลับผมจะบอกให้บางคนไม่รู้นะก็คืออย่าให้มันฉ่ำมากแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบหน่อยนึงเนาะโอ้โหดูสิเห็นไหมตอนนี้เราทอดไก่แล้ว
ค่ะ
โอ้โหแล้วไฟเงี้ยกำลังดีมันจะสุกค่อยๆสุกนะคราวนี้ก็ขึ้นอยู่ฝีมือในการทอดแล้วล่ะแต่ผมแนะนำให้ใช้พอกระทะร้อนก็ไฟกลางๆนะไฟกลางๆจริงๆมันต้องมาอยู่ตรงนี้นะมันต้องมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ไฟริม <laughs> ได้แล้วคุณผู้ชมดูสิโอ้โห นี่ไงเสร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ
แหนมปีกไก่เราเรียบร้อยสวยงาม แล้วแหมเตรียมพร้อมเหลือเกินดูสิดูบ้านนี้แม่หมูหุงข้าวเหนียวไว้อีกน่ารัก นี่คุณผู้ชมดูสิขออนุญาตใช้มือเลยกินอย่างเงี้ยมันต้องใช้มือครับนี่ โอ้โห อร่อย เห็นทอดสดๆแล้วแบบ ขอบคุณแม่หมูมากเลยนะที่ปล่อยสูตรอร่อยๆดีๆแบบเนี้ย ตัวเนื้อไก่เนี่ยมันจะนุ่มมากเพราะมันถูกหมักด้วยความเปรี้ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เนื้อไก่เนี่ยไม่ได้เปรี้ยวจนแบบเปรี้ยวจนเป็นแหนมไม่เลยนะ มันจะมีความเปรี้ยวนิดๆเองแล้วมันหอมมากเลยอ่ะเนี่ยแล้วเวลากินอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยเนี่ยเลย ถ้าคุณจะทำไก่ทอดนะเพิ่มเติมเกลือนิดนึงแล้วอดใจไว้วันเดียวเท่านั้นนะคุณจะได้กินของอร่อยแบบนี้เอาไปทำนะครับแหนมปีกไก่ทอด เอาไปทำได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้แหนมปีกไก่ทอดจากปีกไก่ทอดธรรมดามาเปลี่ยนเป็นแหนมอร่อยอร่อยนะครับลองดูแม่หมูก็เปิดสูตรให้แล้ววันนี้ก็มาถ่ายทอดโดยลูกหมู <laughs> วันนี้เราก็มีนะครับง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1มอบให้1ชุดเอาไว้ใช้นะครับผลิตภัณฑ์ต้ากี่นะครับมีทั้งซอสที่มีเนื้อเห็ดหอมนะครับแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ด้วยแล้วยังมีนี่ครับเครื่องใช้ไฟฟ้า My Home สุขใจสบายกระเป๋ามอบให้อีกด้วยนะครับวันนี้เป็นกระติกน้ำร้อนแล้วก็มีเงินรางวัลจากรายการอีก 2,000 บาทนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับเพราะฉะนั้นใครมีสูตรดีๆนะครับที่อร่อยอร่อยอย่าปล่อยให้มันหายไปนะครับเอามาออกรายการแบบนี้ในช่วงสูตรประจำตระกูลขอบคุณแม่หมูนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อย เชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิว รับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้ อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล ร่วมสนับสนุนโดย ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้า My Home สุขใจสบายกระเป๋า น้ำจิ้มสุกี้สูตรเข้มข้นและซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดตราต้ากี บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดย GSB Pay จากธนาคารออมสิน
ทัวร์ลงพุงครับคุณผู้ชมครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของกินตามฝันมีผู้โชคดีนะครับ เขียนเข้ามาในแฟนเพจของเรามาจากจังหวัดอยุธยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่อเล่นก็ได้ครับชื่อลุงอะไรครับ
ลุงเล็กครับ
ลุงเล็ก
ชื่อต้อยค่ะ
ลุงเล็กมีอาชีพ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
พี่ต้อยมีอาชีพ
พนักงานเย็บผ้า
ผมเห็นพี่ต้อยโพสต์มาในข้อความผมบอกว่าชีวิตได้กินดีที่สุดก็คือ
แกงถุงครับ
แกงถุงค่ะ
แกงถุงแล้วอยากจะกินอะไร
กุ้งค่ะ
กุ้งแหละ
กุ้งกับปูค่ะตัวใหญ่ๆเป็นของที่สามีชอบและอยากทานและไม่มีปัญญา
แล้วไม่มีใครซื้อให้กินเลยเหรอ
ไม่มีครับ
แล้วลำพังรายได้วันเท่าไหร่
ก็300 400ครับ
300 400ไอ้ครั้นจะได้กินกุ้งโตๆหรือปูโตๆมีโอกาสไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีโอกาสเลยอย่างนี้ก็ไม่รู้สิว่ากินแล้วรสชาติมันเป็นยังไง
วัน
ไม่รู้ค่ะ
นี้อยากลองนะครับ
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนี่ยืนอยู่สวยๆไหมเจ๊ไข่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เจ๊ไข่ซีฟู้ดนี่30 ปีแล้วอยากกินตัวไหนชี้เลย
โอ้
จริงๆชี้เลย
พี่อะไรครับ
ตัวนี้เลยเหรออ้าวให้จับเลยนี่ตัวนี้
อยากทานปูค่ะ
อยากทานปู
ค่ะ
ชอบปูเนื้อปูไข่คะ
ข้าวปูไข่ค่ะ
เอาปูไข่ด้านนี้นะคะ
ปูไข่ด้านนี้อ้าว
ด้านนี้ค่ะ
นี่ให้ตัวใหญ่เลยอ่ะโอ้โหดูดิใจดีไหมอ้าวยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วยังมีอย่างอื่นที่เจ๊ไข่จะจัดให้
ขอบคุณค่ะ ใจดีค่ะ ค่ะ
ร้านนี้30 ปีแล้ว
ค่ะ
ใครมาเนี่ยในเมืองไทยในกรุงเทพต้องมาลองสักครั้งในชีวิตเดี๋ยวให้เจ๊ไข่เตรียมเมนูให้หน่อยนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เมนูร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดมีอะไรน่าทานบ้างไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊ไข่ค่ะ อยู่ถนนประชาชื่นนะคะ เปิดมาแล้วประมาณ 34 ปีแล้วค่ะ ของที่ร้านมีแต่ของสดๆ กุ้งหอยปูปลานะคะ หอยนางรมสดใหม่ ตัวใหญ่ ๆ ที่ร้านเราจะเน้นของคุณภาพนะคะ ไฮไลท์ของที่ร้านคือน้ำจิ้มเด็ดมากค่ะ วันนี้เรามีกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่ 2 ตัวโลนะคะ โลละ 1,600 บาทค่ะ กุ้งผัดน้ำพริกอ่อง ปูทะเลปูทองหลางนะคะ มาอบวุ้นเส้นค่ะ หอยตลับผัดน้ำพริกเผา หมึกไข่นึ่งพริกมะนาว หมึกไข่ทอดกระเทียม ปลากระพงสองใจ ทอดกระเทียมครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งราดพริกนะคะ เรายังมีของทะเลสดๆ ใหญ่ๆ พวกล็อบสเตอร์กั้งแก้วนะคะ แล้วเรายังมีอาหารสดๆ ใหม่ๆ อีกมากมาย มาหาเจ๊ไข่ได้ทุกวันค่ะ เจ๊ไข่อยู่ร้านทุกวันค่ะ
อย่างที่บอกนะฮะขับมอเตอร์ไซค์วิน
ค่ะ
ครับ
เย็บผ้าโรงงาน
ค่ะ
ไม่เคยได้กินเลยนี่เห็นนี่น้ำลายไหลเลยใช่ไหม
น้ำลายไหลเลยครับ
โอ้ อยากทานนะ
เห็นร้องว้าวเลยในว้าวใหม่สิ
ว้าว
อย่างปูอบวุ้นเส้นก็บอกว่าไม่เคยกินกินในกุ้งเล็กๆอบวุ้นเส้นที่ตลาดเขาขายชุดละ40-50อย่างนั้นเหรอ
ครับ
อ๋อแต่ยังไม่เคยกินอย่างนี้เลย
ไม่เคยเนี่ยยังไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยชี้เลยนี่แววตานี่มาเลยนะ ทีเนี้ยวิธีการกินพวกนี้ให้อร่อยเอามันกุ้งก่อนนะ
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วเนี่ยเอาเนื้อกุ้งดูเนื้อนี่นี่นี่อย่างนี้ ยังไม่ได้กินบอกหวานนะ <laughs> ยังไม่ได้กินบอกหวานเลยละ นี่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 
ได้กินแล้วครับ
ได้กินแล้วนะอ้าวลองปั๊บ เป็นไง อึ้งเลย
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมโอ้ยก2 นิ้วเลยเหรอนี่โอ้วุ้นเส้นนะ นี่ได้กินแล้วป๊าบ
อืมอร่อยจริงๆเลย
เป็นไง
ไม่ออก
ลืมไม่ลงเลยค่ะ
ลืมไม่ลง
อืม
ลืมไม่ลงบ้างเหมือนเมียบ้างลืมไม่ลงโอ้ย
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเลยนะ
ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงกลมเหมือนโลกพระจันทร์ดูอยู่ดีๆตี๋อ้วนมาชวนมาเย้ามายวนยั่วน้ำลายกัน
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมรู้สึกดีใจที่ได้พา คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยจากอยุธยานะคุณผู้ชมไม่เคยได้กินของอร่อยแบบนี้กุ้งตัวขนาดนี้ไม่เคยกินในชีวิต
ไม่เคยครับ
ไม่เคยกินหอยนางรมตัวใหญ่ยังไม่เคยกิน
ไม่เคยครับ
นะฮะถ้าอยากมาแบบนี้แล้วก็นะฮะคุณถ่ายรูปนะครับกับผลิตภัณฑ์ธนาคารออมสินอะไรก็ได้สมุดบัญชีหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะถ่ายเข้ามาแล้วก็โพสต์มาหน้าแฟนเพจของเราใน inbox ในข้อความแล้วก็บอกความต้องการคุณมาอย่าลืมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับแล้วได้มากินจริงไหม
จริงค่ะ
จริงครับ
ใช่หน้าม้าไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หน้าม้านะขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการนะแล้วก็ยินดีที่ทำให้มีความสุขนะครับยินดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะที่มอบโอกาสอันนี้ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขและได้อิ่มได้กินอาหารอลังในวันนี้ขอบพระคุ้ณมากค่ะ
มากนะครับ โอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเลย
โอ้จะร้องไห้ดูหน้าตาแดง <laughs> คุณผู้ชมมากินฟรีเที่ยวฟรีกับเราได้เลยตี๋อ้วนชวนหิวเอ้าไปดูกติกา
เพียงถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินประเภทใดก็ได้แล้วเขียนบอกมาว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาที่หน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทองและยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center 1606
กว่า 30 ปีแล้วนะครับร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดนะถ้าเกิดอยากจะมาทานร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ถนนประชาชื่นค่ะ ประชาชื่นระหว่าง 37 กับ 38 ค่ะ อยู่ติดถนนค่ะ
มีที่จอดรถพร้อม
พร้อมค่ะ
เปิดได้กี่โมงครับ
3 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ
ครับปกติเนี่ยมากินนะของสดๆอร่อยอร่อยแล้วก็ราคาไหนราคานั้นเขาไม่ค่อยลดนะเพราะของเขาดีอยู่แล้วแต่วันนี้นะครับวันเดียวถ้าเกิดคุณดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวอยู่แล้วมาทานเลย
โอเคค่ะ เจ๊ไข่ยินดีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวค่ะ 10% ค่ะ
ว้าว รีบมาเลยแล้วพูดคำว่าตี๋อ้วนชวนหิววันนี้วันเดียวเท่านั้นนะฮะวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์จากออมสินนะครับมอบแทนคำขอบคุณให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ